นักแสดงค่ะก็มาที่โต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ ก็เรียกว่ามาฝากฝังผลงาน แล้วก็มาบอกความคืบหน้าของงานที่ตัวเองทำกันอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ค่ะ
มากันที่คู่แรกเลยนะครับผมหนุ่มท็อป จรณและมิ้นท์ นวินดามาสวัสดีปีใหม่กับทางรายการครับถือโอกาสนี้อวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆรายการด้วย ผลงานละครที่ทั้งคู่มีให้ติดตามก็มีคนละสองเรื่องกำลังถ่ายทำอยู่ แล้วก็ถ่ายทำเสร็จแล้วด้วยเช่นกันครับ
ค่ะ
Happy New Year นะคะ แฟนๆโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะ
อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ ล้างมือนะครับด้วยแอลกอฮอล์เป็นประจำนะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะใส่แมสด้วยนะครับ
หนึ่งเรื่องปิดกล้องแล้ว
อ่า
แม่ครัวคนใหม่ส่วนอีกเรื่องเนี่ยถ่ายด้วยกันเรื่อง
เราถ่ายเรื่องปมเสน่หาด้วยกัน
พี่เมย์บอกว่าเรื่องนี้ทุกคนจะเครียดเครียดกันหมด
อืม
ทั้งเรื่องเราจะเป็นคนเดียวที่ไม่เครียดกับพี่ตะวลิต
มีกลิ่นกลิ่นของความเป็นเหมือนเพลย์บอยนิดๆอะไรเงี้ยครับถ่ายอีกเรื่องหนึ่งคือเกมล่าทรชนครับยิงกันซะส่วนใหญ่ฮะก็สบายครับ แล้วก็เราก็เป็นหัวหน้าครับ เราจะเล่นแบบ
ไหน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 
เอ้ยไป เรามูได้นิ้วชี้นิ้วเดียวบางทีไม่ไม่ต้องชี้เลย เราแค่แบบพยักหน้าแค่นี้เอง
พยักหน้า
มันคงเป็นบุญบารมีที่เราสั่งสมมาเรื่อยๆครับ มันทำให้เราสบายขึ้นครับ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะถ่ายละครหรือเปล่าหนวดเคราคลึ้มเลยนะคะของท็อป จรณ